สวัสดีครับはいではวรรคนะนะครับให้ตัวอักษรแรกคือนะนะครับวิธีจำของ JF คือนะนานะครับนะนาก็คล้ายกับชิจีนมันเอาเส้นแรกออกนะครับให้นะนาก็เส้นที่หนึ่งอีจีแล้วก็เส้นที่สองนะครับพลอยลงแบบนี้ก็แค่นี้ก็ไม่ได้ยากหรอกมาข้อควรระหว่างมีไหมก็อย่างที่บอกนะคะที่พลอยแบบนี้นะมันตรงตรงตรงแล้วก็พลอยนิดนึงก็พอไม่ใช่ว่าอิจินี่แบบนี้ไม่สวยเลยถ้าเขียนแบบนี้นะคะมันถือว่าผิดอ่ะไม่สวยเลยอิจิแล้วก็ ตรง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 แล้วก็ค่อยๆพลอยแบบนี้ตรงนี้นะคะมันตรงก่อนแล้วก็พลอยแบบนี้ก็จะสวยไม่ใช่ว่าอิจิแล้วก็มันเป็นแบบนี้เอียงตั้งแต่แรกแบบนี้ไม่สวยนะครับให้ต่อไปเป็นนี้นะครับวิธีจำของ JF คือนิทานแต่ว่าอันนี้นะมันซับซ้อนกับนิยายฮิรากานะนะครับดังนั้นที่โรงเรียนเปียนะคะให้จำว่านินิ้วนะคะนินิ้วอย่างนี้น่าจะจำง่ายกว่าก็เลยที่เปียนะคะส่งว่านินิ้ว ให้นินิ้วนะครับสั้นและก็ยาวเท่านั้นแค่นี้จบไม่มีอะไรมากมายですがข้อควรระหว่างของนินิ้วนะครับข้างบนข้างล่างนะครับไม่เท่ากับตัวอักษรอื่นก็ได้หมายความว่าอะไรข้อควรระหว่างเขียนตัวอักษรของฮิรากานะคาตาคานะคันจิในภาษาญี่ปุ่นนะพยายามทำให้ข้างบนข้างล่างเท่ากันเคยเรียนอยู่ใช่ไหม例えばชื่อเคสเกะอันนี้นะเคสเกะสมมติว่าเขียนด้วยคาตาคานะนะเคสเกะนะอิจิ เค อี ส เคแบบนี้ให้เขียนแบบนี้ですがมันอยากจะบอกว่า พยายามทำให้ข้างบนตรงนี้すがちょっと小さいですがまあตรงนี้เท่ากันแล้วก็ข้างล่างนะคะให้ตรงนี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 ้เท่ากันนะครับอันนี้คือข้อควรระหว่างในการเขียนภาษาญี่ปุ่นนะครับฮิรากานะก็เหมือนกันคาตาคานะก็เหมือนกันนะครับพยายามทำให้มันตรงนี้できればこれぐらいの方がいいかなพยายามข้างบนข้างล่างเท่ากันทั้งหมดแต่ถ้าเป็นนี้เช่นนิพัตโตซังนะคะชื่อนิพัตอะไรอย่างนี้ก็ นี้ ถ้าสมมติว่าพยายามให้เท่ากันนะคะก็นิปาแล้วก็ซึเล็กนะมันช่วยไม่ได้แล้วก็โทですよねแบบนี้มันพยายามทำให้ข้างบนตรงนี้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 แล้วก็ข้างล่างเท่ากันอย่างนี้ ไหมแต่ว่านี้นะคะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ถ้านี้นะคะเท่ากับตัวอักษรอื่นนะ มันต้องเขียนอย่างนี้มันกว้างเกินไปก็ไม่สวยดังนั้นนี้นะครับไม่ต้องเท่ากันมันประมาณนี้ก็พอนี่นะครับนี่กับเสียงยาวคาตาคานะนะข้างบนข้างล่างนะคะไม่ต้องเท่ากับตัวอักษรอื่นก็ได้ก็เลยเช่นนิพาอะไรอย่างนี้นะนิพาก็เขียน แบบนี้ก็ได้นะคะมันไม่ต้องเขียนข้างบนมันอย่างนี้มันพยายามข้างบนข้างล่างเท่ากันแบบนี้ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้มันเล็กกว่าตัวอักษรอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะสวยกว่าอิจิแล้วก็นี้แค่นั้นですがไม่ต้องมันกว้างไม่ต้องสูงมากก็ได้นะคะไม่ต้องสนใจตัวอักษรอื่นนะคะให้ต่อไปคือนุですねต่อไปนุนะคะนุธนูนะคะนุธนูวิธีจำ JF ก็คล้ายกับซึซึงแต่ว่าอย่างที่เคยบอกในซึซึงนะครับอิจิอันนี้ไม่เป็นไรเนาะเส้นที่สองนะครับ แค่นี้พอซึๆนะคะอิจิแล้วก็นี้ใช่ไหมมันพยายามข้างล่างนะเท่าเท่ากันตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันแต่ว่านุนะคะมันตรงนี้มีช่องว่างก็ไม่เป็นไรเหมือนอันนี้เนาะอันนี้นะมันตรงนี้ยังมีช่องว่างด้วยอิจิแล้วก็นี้แบบนี้ มันข้างล่างนะไม่เท่ากันตรงนี้ยังมีช่องว่างด้วยไม่ต้องยาวมากแบบนี้เดี๋ยวสับสนกับซึนะครับให้ตัวอักษรต่อไปคือเนะですねเนะเนคไทเป็นตัวอักษรที่มีจำนวนเส้นเยอะที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ยากเนาะให้อิจิ นี่ ซังแล้วก็ยงですねอันนี้คือเนเนคไทให้ที่สำคัญคืออันนี้กับอันนี้นะคะอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งหมายความว่าอิจินี่ซังโยนแบบนี้ไม่สวยเลยนะครับ เส้นอันนี้ต้องอยู่ตรงกลางอยู่แล้วแสดงว่าเส้นที่หนึ่งอันนี้นะคะก็ต้องอยู่บนเส้นกลางอิจินี่ แล้วก็ ซังเส้นที่สามนะคะต้องอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งแล้วก็ยงแบบนี้อิจิจุดนะคะอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งนี่ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้เนาะซันแล้วก็เส้นที่สี่อันนี้ですねไออันนี้คือเนคไทนะคะก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นให้สุดท้ายเป็นตัวอักษรที่ง่ายที่สุดในคาตาคานะนะครับเป็นโนโนตนะครับโนโนตโนโนตให้โนโนตนะครับก็ แค่นี้จบ45องศาเลยอันนี้นะครับประมาณ45องศานะครับถ้า ตั้งกว่า45องศาก็ นอนกว่า45องศา ไม่ค่อยสวยประมาณ45องศาสวยที่สุดแล้วอันนี้ง่ายมากคือพยายามเขียนแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าเส้นตรงนะคือ โค้งนิดนึงแต่เอาแค่นี้นะคะให้วันนี้นะครับได้เรียนวรรคนานีนูเนโนไม่มีตัวอักษรที่ยากเลยนะครับแต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงนะครับก็จำไว้ก็ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีตัวอักษรนี้ในชื่อเล่นของตัวเองนะคะพยายามเขียนให้สวยๆตั้งแต่แรกถึงจะเขียนสวยได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ